เจ้าหน้าที่เทศบาลนครปากเกร็ดนะครับตรวจสอบสาเหตุเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่วัดสนามเหนือถึงที่ท่าเรือปากเกร็ดที่จังหวัดนนทบุรีทรุดตัวครับขณะที่ชาวบ้านกังวลการใช้โฟมก่อสร้างอาคารมาสร้างเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เขื่อนทรุดได้ครับ บริเวณการก่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำเซาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เกิดเหตุบ้านทรุดขณะนี้พบโฟมที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารบางส่วนถูกทรายทับอยู่ด้านล่างโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำทำให้ชาวบ้านกังวลว่าอาจจะเป็นสาเหตุหลักของการทรุดตัวของเขื่อนนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อบ้านริมเขื่อน ด้านที่ปรึกษาบริษัทรับเหมาการก่อสร้างชี้แจงว่ากรณีการใช้โฟมก่อสร้างเป็นกระบวนการก่อสร้างที่อยู่ในขั้นตอนการฝังเสาเข็มนะครับจึงต้องใช้โฟมสำรองแบบธรรมดาที่ไม่ใช่โฟมที่ใช้งานจริงซึ่งปกติโฟมที่ใช้จริงนะครับจะลดน้ำหนักทรายได้ดีกว่า ขณะที่การทรุดตัวของบ้านอาจเกิดจากปริมาณน้ำที่ลดลงจากภัยแล้งทำให้บริเวณที่มีการถมหินและทรายถูกกัดเซาะและเป็นเหตุให้บ้านพังลงมา สำหรับโฟมที่ใช้ก่อสร้างจริงนะครับราคาต่อลูกบาศก์เมตรประมาณ 2,000 บาทหากเทียบกับการถมทรายจะมีต้นทุนที่สูงกว่าการซื้อทราย ชาวบ้านบางส่วนนะครับหรือบ้านที่พังเสียหายกว่า 5 หลังแล้วก็รอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยขณะนี้หลายหน่วยงานอยู่ระหว่างการหารือกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างเขื่อนกันน้ำเซาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้รับผิดชอบต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบ ส่วนการก่อสร้างอาจดำเนินการต่อเนื่องจนแล้วเสร็จนะครับโดยแก้แบบก่อสร้างใหม่จากบางส่วน